ทำแก้วน้ำไว้ใช้ครับทำจากขวดโซดานะครับ ทำแบบรวดเร็ว เพราะว่าน้ำมันร้อนมันร้อนมือ ครับผม ทำสองรอบ แกะพลาสติกออก นายช่างใหญ่ ฮะ ทำแก้วไว้ใช้ครับ แล้วเราก็จะใช้กระดาษทรายนะฮะขัด ลบคมนะครับ กระดาษทรายละเอียดนะฮะลบคม แก้ว ที่ซื้อมาแก้ว10 ออนซ์มันบางมากนะฮะบางมาก ขวดโซดานี่หนากว่านะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่แพงครับผมไม่แพงใช้ได้เหมือนกันครับผม